วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง 1-6 พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ 135,900 บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เคลเลเฮอร์เล็งย้ายบอร์นมัธสนคว้าในด้านลิเวอร์พูลณัฐวรรณอาริศหวังเป็นมือหนึ่งเต็มตัวหลังหงแดงเตรียมเสริมทัพ เควินเคลเลเฮอร์นะครับผู้รักษาประตูตัวสำรองของลิเวอร์พูลเตรียมมองหาสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสการเป็นมือหนึ่งอย่างเต็มตัวและล่าสุดมีรายงานมาว่าบอร์นมัธเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจ ก่อนหน้านี้นะครับเคลเลเฮอร์ยอมรับว่าต้องการย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากลิเวอร์พูลนะครับปิดดีลคว้าจอร์จี้มามาร์ดาชูรีซึ่งแสดงให้เห็นว่าสโมสรกำลังมองหาทิศทางใหม่นายทวารชาวไอริชไม่เคยปิดบังความปรารถนาที่จะเป็นมือหนึ่งและคาดว่าจะมีหลายสโมสรให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์โดยบอร์นมัธก็เป็นหนึ่งในนั้น รายงานจากลุยส์สติลนะครับจากเมลออนไลน์เดอะซอรี่บอร์นมัธเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูในวัย 26 ปีแต่ในขณะนี้พวกเขาเพียงแค่ติดตามสถานการณ์ สโมสรในยุโรปก็จับตาดูเช่นกันแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะยืดหยุ่นกับค่าตัวของเคลเลเฮอร์มากน้อยแค่ไหนซึ่งเคยอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา นาเตียมฟาเรสเคยยื่นข้อเสนอที่ไม่น่าสนใจก่อนเริ่มต้นฤดูกาลและไม่มีสโมสรอื่นที่ยื่นข้อเสนอใกล้เคียงกับความต้องการของหงแดงซึ่งหมายความว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจถูกต้องที่เก็บเขาเอาไว้ เคลเลเฮอร์นะครับซึ่งสัญญาจะหมดลงในปี 2026 ได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นในฤดูกาลนี้เมื่ออลิซงเบเกอร์บาดเจ็บและพลาดการลงสนามไป 13 เกมแต่ความปรารถนาในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอของเขาก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ ปัจจุบันปันหมัดมีเกปาอาลิซาบริกานะครับเป็นมือหนึ่งแต่เขาถูกยืมตัวมาจากเชลซีและสโมสรไม่มีข้อผูกมัดที่จะซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์นี้ มาสทราเวอร์และเนโตเป็นตัวสำรองแต่พวกเขาจะมองหาในทวันคนใหม่และกระตือรือร้นที่จะรอลุ้นพื้นที่ยุโรปในโค้งสุดท้ายเพื่อเพิ่มโอกาสในการคว้าตัวเคลเลเฮอร์ เคลเลเฮอร์มีตัวเลือกน้อยกว่าที่คาดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็มีโอกาสที่อนาคตของเขาจะเชื่อมโยงกับการซื้อขายนักเตะคนอื่นของลิเวอร์พูลตัวอย่างเช่นหงแดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับมิลอสเกอร์เกสแบ็กซ้ายดินูเซนเซนเตอร์แบ็กและองตวนเซมิโยกองหน้าของบอร์นมัธ นั่นอาจใช้เคลเลเฮอร์เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงก็เป็นไปได้ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาแต่ริชาร์ดฮิวส์และทีมงานจะต้องฉลาดหากพวกเขาต้องการแก้ไขความต้องการของทีม ก็ต้องบอกว่าเคลเลเฮอร์อยากย้ายจริงๆนะฮะถ้าหากย้ายไปสู่บอร์นมัธก็ใช้ไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอที่จะซื้อเมลอสเคอร์เกตแบ็กซ้ายดีนโฮเซนเซนเตอร์แบ็กและอองตวงเซมิโยกองหน้าได้เลยนะครับแล้วแต่ความสามารถของริชาร์ดฮิลนะครับเราต้องติดตามแต่ถ้าถามว่าย้ายไหมนะครับหลังจบฤดูกาลค่อนข้างแน่นะครับสำหรับเคลเลเฮอร์นะฮะ หงส์แดงเจอบุชกันน้อยบาเซติกอาจช่วยสล็อตประหยัดเงินล้าน สื่อสเปนยกบาเซติกเทียบเซร์คิโอ บุสเกตแววดีอาจเป็นตัวหลักแดนกลาง ลิเวอร์พูลของเรากำลังมองหาการเสริมทัพในหลายตำแหน่งนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งกองหลังแบ็คขวาและกองกลางโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางหมายเลข6ที่อาร์เนสล็อตกุนซือคนใหม่นั้นต้องการนะครับ อย่างไรก็ตามหงส์แดงอาจไม่ต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินก้อนโตเพื่อซื้อกองกลางตัวรับคนใหม่เพราะสเตฟานบาเซติกดาวรุ่งในวัย 20 ปีที่ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับลาสพามัสในลีกาสเปนกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ มานิโอกาเซียนะครับนักข่าวท้องถิ่นของลาสพามัสกล่าวกับเดลิเมลว่าเขาทำให้ผมนึกถึงเซอร์คิโอ บุสเกตเพราะวิธีการขับเคลื่อนบอล และการเคลื่อนที่ไปทั่วสนาม บาเซติกซึ่งเคยได้รับการยกย่องจากเจเก้งครับลงเล่นในลาลิกาสเปนไปเพียง7นัดและยิงได้1ลูกแต่เขาก็ได้รับการเปรียบเทียบกับหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของยุคแล้ว อาร์เนสล็อตเองก็ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับบาเซติกเช่นกันนะครับโดยก่อนหน้านี้เขาเคยกล่าวว่าผมหวังว่าเขาจะมีปีที่ยอดเยี่ยมเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากและผมคิดว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากสำหรับเราแต่ก็ต่อเมื่อเขาได้รับเวลาลงเล่นในตอนนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดอย่างน้อยในความคิดของเราที่จะปล่อยเขาไปที่ไหนสักแห่งที่เขาหวังว่าจะได้ลงเล่นหลายเกมจากนั้นในฤดูกาลหน้าเราก็จะมีผู้เล่นถ้าเขาทำตามศักยภาพของเขาได้เขาสามารถเล่นให้กับเราได้อย่างแน่นอนในอนาคต อาร์เซนอลก็มีแนวโน้มที่จะคว้าตัวมาร์ตินซูเบมดี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับดังนั้นลิเวอร์พูลของเราแทนที่จะใช้เงินหลายล้านปอนด์ซื้อกองกลางคนอื่นมาแข่งขันกับไรอันกาเฟนแบร์บาเซติกอาจได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาท้าทายในตำแหน่งกองกลางตัวรับเพื่อมาแบ่งเบาภาระไรอันกาเฟนแบร์กองกลางชาวดัตช์ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับส่วนบาเซติกตอนนี้ไปฝึกวิทยายุทธกับลาสพามัสนะครับเจ้าตัวแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะครับแถมสื่อสเปนยังยกบาเซติกเทียบชั้นเซอร์คูบุสเกตเลยนะครับบอกว่ามีแววดีนะครับสไตล์การเล่นคล้ายๆคลึงกันนะฮะฉะนั้นแล้วช่วง pre-season นะครับเราจะได้เห็นบาเซติกกลับมาสู่ลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวคงจะมีการประเมินกันอีกครั้งนะครับว่าจะได้มีโอกาสได้ไปต่อไหมในฤดูกาลหน้ากับลิเวอร์พูลนะครับหรือจะถูกปล่อยยืมตัวไปอีกนะครับบาเซติกนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีและได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอเราก็จะประหยัดเงินหลายล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะครับในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่เราต้องการอยู่นะครับก็น่าสนใจนะครับถือว่าทำได้ชาญฉลาดมากนะครับลิเวอร์พูลของเรา แฟนหงเห็นด้วยหรือไม่ซนฮึงมินยกซาลาห์เหนือกว่าโรนัลดินโญ่สตาร์สเปอร์นะครับชี้แข้งลิเวอร์พูลคือสุดยอดปีกในแบบของเขา ซนฮึงมินดาวเตะต้นนำสเปอร์สร้างความฮือฮานะครับเมื่อเขาเลือกโมเมดซาลาห์ปีกตัวเก่งลิเวอร์พูลเหนือโรนัลดินโญ่ตำนานแข้งชาวบราซิลในการจัดอันดับสุดยอดปีกตลอดกาล ในการให้สัมภาษณ์กับ Goal.com นะครับซนฮึงมินได้รับโจทย์ให้เปรียบเทียบและจัดอันดับสุดยอดปีกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลซึ่งเขาก็ได้แสดงความชื่นชมซาร่าอย่างมากถึงการยกให้แข้งทีมชาติอียิปต์เหนือกว่าโรนัลดินโญ่เนย์ม่าร์และแม้แต่ตัวเขาเองด้วยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมที่จะเลือกระหว่างซาร่ากับโรนัลดินโญ่ซนฮึงมินกล่าวแต่สุดท้ายผมเลือกซาร่า การเปรียบเทียบซาร่ากับโรนัลดินโญ่เป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะทั้งคู่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ซาร่าเนี่ยเน้นความเฉียบคมมีประสิทธิภาพการสร้างสรรค์โอกาสและทำประตูซึ่งทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ในขณะที่โรนัลดินโญ่เปรียบเสมือนศิลปินในสนามเขาเลี้ยงบอลหลอกล่อคู่แข่งได้อย่างน่าทึ่งและบางครั้งก็ดูว่าเขาจะสนุกกับการลอดดากมากกว่าการทำประตู แม้ว่าในแง่สถิติซาร่าจะเหนือกว่าแต่การวัดโรนัลดินโญ่ด้วยจำนวนประตูและแอสซิสต์ถือว่าเป็นการลดทอนความสามารถและเสน่ห์ของเขาซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ฟุตบอลเป็นเกมที่สวยงาม ทั้งซาร่าและโรนัลดินโญ่เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับและถูกจดจำในฐานะตำนานตลอดกาลการที่ซนฮึงมินเลือกซาร่าเหนือโรนัลดินโญ่จึงไม่ใช่เรื่องผิดเพราะทั้งคู่คือสุดยอดนักเตะในแบบของตัวเองนะฮะ ก็ มันคนละสไตล์กันเลยนะครับโรนัลดินโญ่เนี่ยตอนสมัยพีคๆนะครับโอ้โหยิง หรือว่า สร้างสรรค์เกมฟุตบอลเนี่ย แบบเหลือเชื่อนะครับจังหวะที่แกทำแต่ละช็อตตัดมาเป็นคลิปเนี่ยโอ้โหแหวก3แหวก4มีให้เห็นนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ย สไตล์บราซิลแท้ๆซึ่งหาดูได้ยากในยุคสมัยนี้แล้วนะครับ ถ้าใครอยู่ในยุคช่วง 2000 นะครับถึง ยุค 90 เนี่ยจะรู้ดีนะครับโรนัลดินโญ่นี่สุดยอดขนาดไหนนะครับ แล้วสันเตือนลิเวอร์พูลอย่าปล่อยฟันไดเทียบชั้นซูเนสค่าตัวประเมินไม่ได้ ตำนานหงแดงชี้กัปตันทีมคือทรัพย์สินอันล้ำค่าเทียบอิทธิพลแกรมซูเนส มาร์ค ลาเลนสันนะครับตำนานกองหลังลิเวอร์พูลออกมาเตือนสโมสร ว่าเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมคือทรัพย์สินอันล้ำค่าที่อาร์เนอ สล็อตไม่ควรปล่อยหลุดมือโดยเปรียบเทียบอิทธิพลของเขาในห้องแต่งตัวกับแกรมซูเนสอดีตกัปตันทีมหงแดง ฟานไดเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกไม่กี่เดือนนะครับและยังไม่มีความชัดเจนว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กันหรือไม่ซึ่งลอเรนสันก็มองว่าการปล่อยตัวเขาออกจากทีมจะสร้างความเสียหายอันใหญ่หลวง เกรแฮมสำหรับผมเป็นรองแค่เคนนี่เดลกริดในแง่ของสิ่งที่เขาทำในทีมเขาเก่งมากเราต้องซื้อผู้เล่นถึง2คนเพียงเพราะเราต้องทำลอเรนสันกล่าวถึงซูเนส ไม่มีทางที่เราจะได้แกรมซูเนสคนใหม่ โดยพื้นฐานแล้วกัปตันทีมอย่างฟันไดเขาควบคุมห้องแต่งตัวเขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่โดดเด่นคนอย่างเขาประเมินค่าไม่ได้ คุณรู้ได้เลยว่าเขาดูแลทุกคนถ้าพวกเขาทำไม่ดีเขาจะเตือนพวกเขาถ้าพวกเขาเล่นดีเขาจะสนับสนุนพวกเขาการสื่อสารระหว่างเขากับผู้จัดการทีมทำให้งานของผู้จัดการทีมมันง่ายขึ้นเล็กน้อย ลอนสันยังเตือนด้วยว่าลิเวอร์พูลอาจสูญเสียผู้เล่นตัวหลักถึง5คนในช่วงสมัยนี้เนื่องจากความไม่แน่นอนในอนาคตของฟันไดเทนอเล็กซานเดอร์โนและโมซาลาห์รวมถึงดาร์วินเยสและดิโกโชตา ผมมองว่าเราอาจเสียผู้เล่นถึง5คนและไม่ใช่ผู้เล่นที่ไม่เก่งแต่เป็นผู้เล่นระดับท็อปถึง5คน แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่มีข่าวอะไรออกมาจากสโมสรแม้แต่ข่าวลือผู้เล่นเหล่านี้สามารถนั่งอยู่บนสัญญาของพวกเขาจนถึงต้นฤดูกาลหน้าดังนั้นถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมและพยายามตามหาตัวแทนมันจะยากมากผมคิดว่างานของสล็อตจากที่เคยเป็นงานที่ยอดเยี่ยมกลับกลายเป็นงานที่ยากมาก ส่วนเทนอเล็กซานเดอร์โนลอเรนสันเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะคิดถึงเขามากหากเขาออกจากทีมผมคิดว่าเทนส์จะไปคุณโทษเขาไม่ได้เขาชนะทุกอย่างที่สโมสรเขาทำได้ดีมากเขาบอกว่าเขาป้องกันไม่ดีแต่เขาให้เรามากกว่าในการรุกเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมาก ไม่มีแบ็คขวาคนไหนในลีกที่เป็นเหมือนกองกลางที่มีการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมคุณสามารถหาคนอื่นมาแทนที่ได้แต่พวกเขาจะไม่เหมือนเทรนต์เขาสุดยอดมากเวลาอยู่กับบอลแบ็คทุกคนจะโดนเจาะมันเป็นแบบนั้นแต่เขาจะเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญและครั้งใหญ่ เจมี่ กาลเกอร์ขอคืนสนามกับเจอร์เก้นคล็อปเมื่อปี 2016 แต่โดนปัดตกแบบขำๆ ตำนานหงแดงถามเจอร์เก้นตรงๆขอช่วยทีมยามขาดแคลนแนวรับได้ไหม เจมี่ กาลเกอร์นะครับที่แขวนสตั๊ดกับลิเวอร์พูลในปี 2013 หลังโลดแล่นในถิ่นแอนฟิลด์มาอย่างยาวนานและคว้าแชมป์สำคัญมากมายแต่ยังขาดเพียงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อในปี 2016 นะครับลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศลีกครับได้แต่เจอร์เก้นคล็อปต้องเผชิญกับปัญหานักเตะบาดเจ็บโดยเฉพาะในแนวรับทำให้เจมี่ กาลเกอร์ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้บรรยายเกมของทางสกายสปอร์ตตัดสินใจยิงคำถามตรงๆกับเจอร์เก้นคล็อปว่าขอโอกาสกลับมาช่วยทีมได้หรือไม่ ผมได้รับคำถามแบบนี้มาเยอะแล้วในอดีตผมบอกได้เลยว่าสถานการณ์ยังไม่เลวร้ายขนาดนั้นเจคนะครับตอบกลับพร้อมหัวเราะ ถ้าคุณต้องการคุณก็ยินดีต้อนรับเสมอแต่สุดท้ายผมต้องการแค่ผู้เล่นที่สามารถเล่นได้มากกว่า120นาทีถ้าคุณอยู่ในสภาพนั้นโทรหาผมถ้าไม่ก็อยู่ในสตูดิโอต่อไป แน่นอนว่าเจมี่ แกลเลเกอร์ในตอนนั้นคงไม่พร้อมสำหรับ120นาทีแต่คำถามคือถ้าเขายังคงเล่นอยู่จะสามารถแข่งขันในระดับสูงในยุคปัจจุบันได้หรือไม่ แกลเลเกอร์อาจลำบากในยุคฟุตบอลสมัยใหม่ เจมี่ แกลเลเกอร์อาจไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในยุคของเขาแต่เมื่อต้องแข่งขันกับจอห์นเทอร์รี่และลิโอเฟอร์นินานด์แต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นหลายครั้งว่าเขามีคุณภาพเพียงพอสำหรับลิเวอร์พูล เขาเป็นนักเตะที่เข้าประทะหนักแน่นและเข้าใจเกมแต่ในยุคปัจจุบันเซนเตอร์แบ็กต้องมีความครบเครื่องทั้งความเร็วพละกำลังและการผ่านบอลระยะไกล เจมี่ แกลเลเกอร์อาจจะลำบากในการรับมือกับกองหน้าร่างยักษ์อย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์การวางบอลยาวแม่นยำแบบเวอร์จิล ฟันไดค์ ฟุตบอลเปลี่ยนแปลงไปมากนับตั้งแต่เจมี่ แกลเลเกอร์แขวนสตั๊ดและเขาคงรู้สึกขอบคุณที่ได้เล่นในยุคของเขาและสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆหงแดงมากมาย ตัวแทนนูนเยสสีดาวยิงที่อยู่ในเรดาร์ลิเวอร์พูลนะครับเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้4ตัวแทนนูนเยสสองรายชื่อ4ดาวยิงที่อยู่ในเรดาร์การเสริมทัพของลิเวอร์พูลในการเข้ามาทดแทนดาร์วิน นูนเญซที่มีข่าวเชื่อมโยงย้ายทีมอย่างหนักนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ฤดูกาลนี้นะครับทีมของบอสอาเนอร์แม้จะมีผลงานที่ร้อนแรงนำเป็นจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์อังกฤษแต่หากดูจากผลงานของกองหน้าตัวเป้าหมู่ภายในทีมแล้วยังไม่น่าประทับใจโดยเฉพาะฟอร์มของดาร์วิน นูนเญซที่ยิงได้แค่5ประตูจาก23เกมในลีกเท่านั้น ทำให้เชื่อได้ว่าหงแดงนะครับพร้อมล้นนักเตะออกจากทีมและมีแอตเลติโกมาดริดจ้องคว้าตัวอยู่ นอกจากนี้ผลงานของดิโกโจต้าอีกหนึ่งกองหน้าที่ดูดรอปลงไปมากนั่นจึงทำให้มีรายงานว่าทีมของอาร์เนอร์สล็อตพร้อมล่าตัวกองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพแทนโดยมี5แข้งที่อยู่ในเรดาร์ดังนี้นะครับ อันดับที่1อเล็กซานเดอร์อิชักเชื่อกันว่ากองหน้าชาวสวีเดนจะเป็นเป้าหมายการเสริมทัพอันดับที่1ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แม้นักเตะจะมีค่าตัวมหาศาลถึง180ล้านยูโรก็ตาม นักเตะในวัย25ปีพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นกองหน้าระดับท็อปของยุโรป หลังซีซั่นนี้ตะบันไปแล้ว23ลูกจากทั้งหมด33เกมในทุกรายการ 2. มาติอุส คุนยาดาวยิงชาวบราซิเลียนย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาค้าเกือกกับวูฟแฮมตันเมื่อซีซั่นก่อนและสามารถสร้างชื่อให้กับทีมหมาป่าได้อย่างน่าประทับใจกระทั่งตกเป็นข่าวลือกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกซึ่งหนึ่งในนั้นมีลิเวอร์พูลรวมอยู่ด้วย คุนยานะครับถือเป็นกองหน้าสารประโยชน์เล่นได้หลากหลายบทบาทในแนวรุกทำให้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับหงแดง 3. เลียมดีแลบอดีตหอกแมนซิตี้นะครับย้ายมาแจ้งเกิดกับอิปสวิชได้อย่างเต็มตัวหลังตะบันไป10ลูกจากทั้งหมด28เกมในพรีเมียร์ลีกและเพิ่งถูกโทมัสทูเคิลเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบนี้ซึ่งหากทัพม้าขาวไม่สามารถอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปได้ก็ทำให้โอกาสการย้ายทีมของเขาเปิดกว้างเป็นอย่างมากนะครับ 4. ซูอัลเปรโด ดาวเตะชาวบราซิลกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวเล่นกับวัตฟอร์ดแล้วก่อนย้ายมาแจ้งเกิดแบบเต็มตัวกับไบรตันซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจนะครับจนถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปแล้ว นอกจากเรื่องของการจบสกอร์ที่จบคมแล้วนะฮะเปรโดยังมีทีเด็ดในการสร้างสรรค์เกมให้กับเพื่อนได้ดีอีกด้วยโดยยังมีทั้งเชลซีและอาร์เซนอลแสดงความสนใจอยู่ด้วย นี่คือนะครับทั้งหมด4คนนะฮะที่ลิเวอร์พูลเล็งอยู่นะครับส่วนแอดมินนะฮะชอบสุดๆไปเลยนะครับนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์อิชักนะครับ โอ้โหคนนี้นะฮะ รับจบตัวเดียวเลยนะครับ ต้องบอกว่าโคตรคมนะฮะเป็นกองหน้าชนิดโป้งเดียวจอดนะครับต้องมีไว้นะครับเพราะดูแล้วเนี่ย คนอื่นๆที่กล่าวมาก็มีความสามารถหมดนะครับแต่ในดวงใจแอดมินก็คืออเล็กซานเดอร์อิชักคนเดียวเท่านั้นนะครับแต่ค่าตัวโคตรแพงเลยทีเดียวนะครับ จริงจังแค่ไหนบิ๊กลีกซาอุอัปเดตดิวล่าตัวโมซาลา บิ๊กลีกซาอุตอบชัดบิ๊กลีกซาอุดิอาระเบียครับตอบข้อถามของสื่อกรณีคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าทีมลิเวอร์พูลยังไม่ขยายสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดสักทีนะฮะ ซาลาห์นะครับดาวยิงทีมชาติอียิปต์ถูกโยงกับลีกซาอุดิอาระเบียมากที่สุดเนื่องจากเขาสามารถย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวและที่สำคัญบังโมเป็นพ่อค้าแข้งมุสลิมจึงทำให้เชื่อได้ว่าเขาสนใจย้ายไปวัดลวดลายในซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับ ถึงขณะนี้นะครับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเสียซาลาห์มากขึ้นทุกวันทุกวันเนื่องจากเหลือเวลาอีกแค่3เดือนเท่านั้นเขาก็จะหมดสัญญากับทีมแอนฟิลด์แล้วนะครับต่อกรณีดังกล่าวนะครับโมฮัมเหม็ดบาสซาลาวีหัวหน้าฝ่ายการตลาดของซาอุดิอาระเบียโปรลีกให้สัมภาษณ์กับมาก้าสื่อสเปนชนิดถึงการเซ็นสัญญากับหัวหอกในวัย32ปีว่าตัวอย่างยังเปิดกว้างซาลาห์ยังไม่ได้ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเขาจะมาที่ซาอุดิอาระเบียหรือเปล่านักข่าวถามเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเขามีความเชื่อมโยงกับสังคมอาหรับผมว่าเขาจะมาที่นี่ประตูของเราเปิดกว้างสำหรับเขาทุกเมื่อแต่ผมขอยืนยันว่าเรายังไม่ได้เจรจากัน และเรายังไม่รู้อะไรในตอนนี้เราไม่ได้สนใจแต่นักเตะบิ๊กเนมงานของเราคือการเปิดกว้างสำหรับทุกคนบาสซาลาวีเอ่ยเมื่อวันที่19มีนาคมนะฮะ เฮ้ย ก็จะได้รู้ อนาคตซาร่านู่นแหละครับจบฤดูกาลนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปซะก่อนนะฮะ ก็คงจะรู้นะครับตอนนี้สัญญาเหลืออีก3เดือนเท่านั้นเองนะครับ กูละเงิด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่20มีนาคมนะครับ ช่วงนี้นะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับไม่มีโปรแกรมแข่งนะครับก็ไปลุ้นในช่วงของทีมชาตินะครับว่าเด็กๆของเรานักเตะของเรานะครับจะเจ็บหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเชียร์ด้วยกันใหม่นะครับช่วงนี้ก็ติดตามข่าวสารลิเวอร์พูลกับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลไปก่อนนะครับในการพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ